สวัสดีค่ะคุณเป้ KK Property นะคะวันนี้ค่ะเราเข้ามาตรวจห้องนะคะก็วันนี้ก็จะมีสายไม้เก่าออกนะคะนี่ค่ะเพราะว่ามันติดยากนะคะแล้วเราก็จะทาสีสีขาวเดิมนะคะส่วนวันนี้ค่ะก็จะมีล้างพื้นนะคะทำความสะอาดห้องนะคะนี่ก็จะเป็นไม้ที่สายออกนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรากลับกล้องนะคะ ไปดูตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะช่างก็กำลังนะคะ ช่างกำลังล้างแอร์ค่ะวันนี้เรากำลังล้างแอร์อยู่นะคะ นี่ค่ะ พื้นก็เดี๋ยวกำลังก็จะล้างเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้เราช่าง ล้างแอร์แล้วก็มีการแก้ไขต่างๆนะคะบางจุดที่ต้องแก้ที่อย่างนะคะนี่ก็จะมีห้องนี้ก็จะมีพัดลมมีแอร์นะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นมีพัดลมดูดอากาศนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนพวกนะคะที่เป็นมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนฝักบัวนะคะแล้วก็สายชำระแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะอันนี้ค่ะห้องนี้ก็ขนาด25ตารางเมตรค่ะมีแอร์มีเฟอร์นะคะแอร์มีเฟอร์นิเจอร์มีพัดลมแล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะมีครบหมดเลยนะคะห้องนี้เพิ่งขายไปนะคะใครสนใจนะคะห้องแบบนี้นะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะทักมาด่วนๆจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะห้องแบบนี้มีน้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ สนใจกู้หรือว่าสนใจนะคะ ซื้อเป็นเงินสดหรือผ่อนกับเจ้าของโทรเข้ามาเบอร์ 0909897810 จำนวนจำกัดนะคะเดี๋ยวให้ดูเร็วๆกันอีกรอบนึงนะคะนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะนี่ค่ะก็จะมีการล้างแอร์แบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าห้องไหนนะคะที่สนใจจะซื้อเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมช่างมาล้างแอร์แบบนี้แล้วก็ทำความสะอาดห้องให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็บางจุดที่ต้องแก้ไขนิดนึงเราทำให้นะคะเพราะว่าห้องนะคะเที่ยวกระเป๋าเขาอยู่เลยนะคะมีจำนวนจำกัดไม่มีแล้วนะคะสนใจทักเข้ามาเบอร์ 0909897810 จำนวนจำกัดนี่ก็จะเป็นห้องขนาดที่5ตารางเมตรนะคะเรามีระเบียงกว้างมากเลยนะคะเป็น10ตารางแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแพน ทั้งรอบๆห้องนะคะ นี่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะก็จะมีด้านหน้านะคะก็จะมีที่นอนเตียงนอนนะคะแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าค่ะนี่ย้ายออกมาข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวมีการล้างนะคะตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีชั้นวางทีวีนะคะนี่ค่ะ